ติดเลย ติดเลยรอบนี้ ติดแล้ว เย็บ สวัสดี FC นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาตามล่าปลาช่อนนะครับ หมายเดิมนี่แหละไม่รู้จะไปไหน <laughs> นี่ครับหมายนี้เลย น่าจะมีคอกอยู่นะช่วงนี้โอเคเดี๋ยวตามล่าปลาช่อนดูซิจะได้กี่ตัวกี่แต้มจัดไปรอชมไปโก
โอเคทุกคน ลองเหยื่อหน้าตู้พัทลุงนะ โต้พัทลุงโอ้โหหลุดได้ ไอ้ยา ปลาช่อน โอ้โหเสียดายครับนาโต้ หลุด โอ้โห ไม่ติดได้ไงอะ ตัดหน่อยสิครับ ตบไปตบไป ตบแล้วตบแล้ว ตบแล้วทุกคน กัดทีดิ ติดเลย ติดเลยรอบนี้ ติดแล้ว เยียบแล้ว เยียบ แล้ว เยียบ โอ้ย ชัดเจนเลย โอ้ จัดไปทุกคน พลาดและรอบนี้
โอ้ สปินเนอร์เบ็ดนะครับ โอ้ 2 โลอีกแล้ว นี่ โอ้ย แรงดีจัดครับ ทะลุเลย ไซส์ 2 โล โอเคนะทุกคน <laughs> ถือว่าไม่พลาดเลยครับนี่ 2 กิโล มีแน่ Abae infinity ปลาช่อนอย่างเดียวช่วงนี้ ชะโดไว้ก่อน โอเค ปลาช่อน ดูทะลุเลย ดูครับนั่นนะ ทะลุเลยนี่ นี่ทะลุตรงนี้เลย ดู สปินเนอร์เบ็ดนะครับ หมายเดิม หมายลึกลับ โอเค จัดไป 2 กิโล จัดไป โอเคนะครับทุกคน บ่อนี้ถือว่าเข้ามาแป๊บเดียวคือว่าคุ้มเลยนะ <laughs> เป็นหมายลึกลับสำหรับผมนะ คนอื่นมาก็มาได้นะ ผมไม่ได้ว่าเลย <laughs> ก็ไม่ใช่บ่อของผม เป็นบ่อธรรมชาติล้วนๆ <laughs> โอเคนะทุกคน วันนี้จัดไป ไซส์ประมาณ 2.2 กิโลน่าจะมีนะ ดำปี๋เลย โอเคนะ ฝากด้วย Abae infinity รอชมคลิปดีๆ ต่อไป ไป Let's go.